เอาเดิน เดินไปเลย รอแม่ด้วย
โอ้ย มดดำ
นี่น้องมุกมาเดินสวนสุขภาพจ้า เขาเรียกสวน วงแหวนสุขสวัสดิ์ ไหนล่ะป๊อแป๊ะ มีไหม
กระโดดลงไปหาสิ
ใช่เหรอ น้องมุกมาไม่ได้จะมาออกกำลังกายนะคะทุกคน มาหาเก็บเม็ดเปาะแปะ นางอยากเล่น มีไหมเอ่ย
มีไหม หา
วิดอกอะไรอันเนี้ย เนี่ย ดอกอะไรก็ไม่รู้
แม่ตรงนั้นก็ห้าม
ไหนห้าม วิมีกระรอกด้วยนู่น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 
กระรอกคุณครูชอบกระรอก ได้ไหม
เขาเดินนั่นไง มีคนเดินน่ะ
มีคนเดิน
นั่นไงเสื้อสีเหลืองอ่ะ
คนเดิน
เดินได้ เห็นไหมล่ะนั่นเขาเดิน
คนเดิน
ก็เดินไปได้ไม่ใช่หรอ เขาห้ามเดิน
พอน้ำ แม่ระวังนะ น้ำเส้นเด็ก
จะเป็นรอบๆนะคะทุกคน ก็จะมีคนเตะตะกร้อ
ไอ้ใหญ่ใหญ่
เตะตะกร้อออกกำลังกาย ใช่ ป๊ามาหรือยัง นี่ไงป๊าของเรา
บ้า เอโลน้ำน้ำน้ำ
ไม่ตรงสีฟ้านั้นเขาให้เดินไหม
เข้าไปได้
เรามาเจอฝักอันนี้คือฝักอะไร
ดูโดนมายับเลยนะ คือโดนด่ายับค่ะ
ใครจะด่า
แต่ต้องระวังนะ
ตำรวจที่ไหน นี่ไงเรามาเจอฝักอันนี้คือฝักอะไรอะทุกคน
ฝักอะไรน่าจะ
ฝักอะไรก็ไม่รู้ เยอะ เยอะมากๆ
โอ้ยไม้อะไรเหยียบ
ชอบนั่งดูวิวตรงนี้ทุกคนมันสวย
ซื้อ
สวยใช่ไหม
อ๋อ
เราเพิ่งได้ 3 นาที
ไปเล่น ได้
นี่เป็นสนามบอล